จดหมายเหตุกรุงศรี ชุมชนบ้านทุ่งฮี อำเภอวังเหนือ ลำปาง นอกจากชื่อเสียง เรื่องการผลิตเครื่องดนตรีพื้นบ้าน อย่างสล้อซอซึงแล้ว ยังมีผ้าย้อมครั่ง ซึ่งใช้สีจากครั่ง พืชเศรษฐกิจส่งออกสำคัญของลำปาง ให้เกิดเป็นความโดดเด่น มัดใจผู้ชื่นชอบงานหัตถกรรมพื้นถิ่นครับ โดยเป็นวิสาหกิจชุมชน ทอผ้าตัดเย็บผ้าพื้นเมืองบ้านทุ่งฮี ที่ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกัน ปลูกฝ้าย เลี้ยงครั่งนำมาปั่น ย้อม ทออย่างครบวงจรครับ แล้วเติมความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมูลค่า ด้วยการปักลวดลายบนผ้า กลายเป็นสินค้าเอกลักษณ์ชุมชน ที่สวยด้วยสีครั่ง สีชมพูอบม่วง สีอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปาง ขอพรอย่างไรให้ทันใจที่วัดศรีรองเมืองในตอนต่อไปครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย